ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ไม่อยู่ผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เราอยู่ในเกม fc24mobile นะวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมยูโร 2024 นะครับผมฉบับเต็มนะก็คือเขาเอากิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเข้ามาในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมทำยังไงบ้างนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะไปเพื่อการไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับก็เราเข้าสู่หน้าหลักเป็นที่เรียบร้อยนะผมบทนำนะครับของกิจกรรมยูโรนะตรงนี้เนี่ยเลื่อนขวามานิดนึงเนี่ยจะเจอกับของรางวัลนะครับเป็นโทเค็น Journey Point นะครับหรือแต้มการเดินทางนะภาษาไทยนะก็ให้เล่นแมตช์ประจำวันนะครับคู่แข่งดิวิชั่นนะเล่นทัวร์นาเมนต์1แมตช์นะครับแล้วก็เล่นการประจนภัยนะครับผมของยูโรนะครับเราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้นะก็ของรางวัลเนี่ยจะรีทุกๆ14วันนะครับเห็นไหมมันจะเขียนบอกเลยนะครับก็ให้มาทำกันนะครับ2อาทิตย์เนาะก็จะได้50 50 50 50 200แต้มนั่นเองนะครับผมแล้วก็เลื่อนขวามานิดนึงนะตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลแจกฟรีนะครับผมโดยที่เราแค่ล็อกอินเข้ามานะครับแล้วก็มารับของรางวัลก็อย่างวันนี้วันแรกเนี่ยเราก็จะได้ทางด้านของทีมต้อนรับยูโรนะครับคูณ11นะก็คือ88ถึง92นะก็รับไปเลยนะครับของฟรีเอามาเป็นอารมณ์อะไรเอา นะ ตรงนี้ก็ได้กันทุกคนนะครับอย่าลืมมารับ11ตัวนะแบบซื้อขายไม่ได้นะแล้วก็ พรุ่งนี้นะครับเราจะได้ทางด้านของเบลลิงแฮมนะครับบอลลูนเราจะได้ตัว 90 ถึงตัว 94 นะครับแล้วก็อีก 14 วันเนี่ยเราจะได้มาร์คเคลโนนะครับอีก 21 วันเนี่ยเราจะได้เหรียญ1ล้านนะครับแล้วก็ 25 วันเนี่ยเราจะได้แต้มการเดินทาง 500 เหรียญนะครับแล้วก็ 28 วันเนี่ยเราจะได้นักเตะพื้นฐานยูโรนะครับผู้เข้ารอบชิงนะตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าทีมไหนเข้ารอบชิงแล้วมันจะเป็นตัวอะไรนะครับแล้วก็ 35 วันนะครับหรือแพ็คสุดท้ายเนี่ยเราจะได้นักเตะดาวดังยูโรนะครับก็ยาวๆกันไปนะอันนี้ก็แค่ล็อกอินเข้ามานะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยส่วนต่อมานะผมเป็นบทหลักนะครับหรือหน้าที่2นั่นเองนะผมก็เลื่อนขวามานะจะเจอกับการอุ่นเครื่องนะครับเล่นเกม skill เนี่ยก็แต่ละเกมเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเนี่ยแต้ม Journey Point หรือแต้มการเดินทางเนี่ย10 เหรียญนะครับก็เล่นให้ครบนะแล้วก็มาเล่นแมตช์ประจำวันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะสุ่มนะครับคูณ 20 ถึง 50 นะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลื่อนขวามือมา เราก็จะเจอการเล่นนะครับพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะเป็นการเลือกทีมนะครับอย่างผมเนี่ยเล่นไปแล้วนะเล่นเยอรมนีนะครับพอเราเลือกทีมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดยืนยันจากนั้นเนี่ยมันจะให้ของรางวัลมานะครับในแต่ละแมตช์นะอย่างอันเนี้ยเนี่ยผมเลือกสเปนนะครับกดยืนยันไปนะก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเล่นมือใหม่มือสมัครเล่นมืออาชีพหรือตำนานนะครับถ้าตำนานเนี่ยของรางวัลเนี่ยก็จะเยอะนะครับตามเขาเรียกอะไรตามฝีมือแต่ว่าตำนานเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นกับบอทง่ายมากนะครับแนะนำว่าให้เลือกตำนานนะครับอย่าไปเล่นมือใหม่นะใครรู้ตัวว่าเล่นไม่เก่งเนี้ยช่างมันนะครับเราเอาตำนานนะอย่างน้อยๆเนี่ยมันได้100แต้มเลยนะครับบอทไม่ได้โหดขนาดนั้นนะแล้วเราก็กดเล่นแค่นั้นเองนะครับแนะนำนะใครที่กำลังหาแต้ม Journey Point เนี่ยให้มาเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็ตามเส้นทางเนี่ยก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น88ถึง94นะครับ ของรางวัลแพ็คนะมาร์คเคลโนนะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอเวลาปลดล็อกด้วยนะครับมันจะปลดล็อกอีก6วันนะก็ตรงไหนเล่นก่อนได้เนี่ยก็เล่นก่อนอย่างอันนี้เนี่ยก็ต้องรอปลดล็อก6วันนะครับก็เล่นให้มันครบนะครับตรงนี้นะอย่างตรงนี้เนี่ยก็ยังเล่นได้นะครับ ตรงนี้ก็ยังเล่นได้นะ ส่วนตรงนี้ตรงนี้ต้องรออีก6วันนะครับถึงจะเล่นได้นะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับชิวๆไปสำหรับตรงนี้นะก็จะได้เหรียญมานั่นเองนะครับผมเรามาดูหน้าที่3นะครับหน้าที่3เนี่ยจะเป็นการบวก over นะครับหรือว่าอีเวนต์สดนั่นเองนะครับผมในกิจยูโรนะก็นักเตะคนไหนทำประตูได้นักเตะคนไหนแอสซิสต์ได้นะครับภายในเงื่อนไขที่มันกำหนดเนี่ยอย่างทำประตู2ครั้งนะครับภายใน3แมตช์เนี่ยก็จะบวก1อะไรอย่างนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็มีให้แลกนักเตะนะครับใช้เหรียญทางด้านของ Journey Point นะใครชื่นชอบตัวอะไรก็แลกได้เลยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไม่ควรแลกนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูหน้าที่4กันครับว่า Journey Point ทำอะไรได้อีกก็เราเข้าสู่หน้าที่4เป็นที่เรียบร้อยนะผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรางวัลยูโรนะครับก็จะมีเป้าหมายดูโฆษณาจะได้แต้ม Journey Point นะครับดูได้3ครั้งนะก็30เหรียญเลยนะครับเลื่อนขวามานิดนึงนะครับเราจะเจอกล่องรางวัลใช้แต้มการเดินทางเพื่อสุ่มรางวัลจากกล่องแต่ละรางวัลจะปรากฏเพียงครั้งเดียวเท่านั้นรางวัลจะ refresh ทุกๆรอบนะครับก็หมายความว่า ถ้าสมมุติว่าเราออกมาร์เคไปแล้วเราจะไม่ได้มาร์เคตัวนี้ซ้ำหรือเราออก300เพชรไปแล้วนะครับเราจะไม่ได้300เพชรซ้ำนั่นก็หมายความว่าเราจะมีโอกาสนะครับได้ทางด้านของตัว94ถึงตัว97ดาวดังยูโร1ตัวนะครับมาร์เคลาโน่ทั้ง3ตัวเลยนะครับรวมถึง88ถึง94นะได้ทั้งหมดตรงนี้เลยขอแค่เราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ให้แลกตัวนักเตะเมื่อกี้นี้ นะเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเอาแต้มมาลงตรงนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดู ใช้100นะครับ แพ็คยูโรเปิดไปเลย ได้มาร์เคลาโน เห็นไหมพอได้มาร์เคลาโนปุ๊บเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายการติ๊กถูกนะครับซึ่งหมายความว่าเราจะเหลือมาร์เคลาโนตรงนี้เนี่ยแค่2ตัวเท่านั้นนะครับให้เราสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะตรงนี้นะผมขออนุญาตไม่สุ่มแล้วกันเพราะว่ามันจะเสียเวลาเนาะก็เลื่อนขวามาอีกนิดนึงนะครับเมื่อเราสุ่มนะครับเราก็จะได้โทเค็นเข้ามานะครับตามกำหนดของมันเลยอันนี้คือ quest นะก็คือเราสุ่ม1ครั้งเราจะได้เหรียญกลับมา300เหรียญนะครับสุ่ม20ครั้งได้กลับมา300เหรียญสุ่ม50ครั้งเราจะได้กลับมา400เหรียญสุ่ม80ครั้งเราจะได้กลับมา500เหรียญตรงนี้เนาะก็จะเป็น quest เล็กๆน้อยๆนะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะคือถือว่าแจกเยอะมากๆนะครับสำหรับตรงนี้ แล้วก็เลื่อนซ้ายมานิดนึงนะครับหลายคนงงว่าไอ้เป้าหมายเนี่ยทำยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยเขาให้ปลดล็อกนะครับรางวัลทั้ง6สัปดาห์นะครับพอเราปลดล็อกหมดแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกนักเตะ Team of the Tournament Euro ได้1ตัวนะครับก็คือ 98ถึง99 หรือ 96ถึง99 ก็ได้แบบซื้อขายได้นะก็ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาถึง6สัปดาห์เลยนะครับก็รอให้มันปลดให้หมดก่อนนะถึงจะเอามาเลือกได้นะแล้วก็เลื่อนขวามานะครับก็จะมีทางด้านของการสุ่มนักเตะนะครับ80ถึง99ก็ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยอยากจะสุ่มหรือเปล่าแต่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับเรทมันออกให้เห็นอยู่แล้ว80แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับเส้นทางรางวัลนะครับก็จะมีแต้มสะสมนะครับก็อย่างผมเนี่ยสะสมไปแล้ว 2,150 แต้มก็คือเราได้เหรียญมาปุ๊บเนี่ยมันจะสะสมแต้มให้เลยทันทีโดยที่เราไม่ต้องใช้นะไม่ใช่เราใช้นะคือเราได้เหรียญปุ๊บเนี่ยได้มาเท่าไหร่มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับสะสมไปเรื่อยๆจนถึง 10,000 นะครับ 10,000 แต้มเนี่ยเราก็จะสามารถมาเลือกรับรางวัลตรงนี้ได้ 95ถึง99 ซื้อขายได้หรือ 98 ซื้อขายไม่ได้จะเปิดให้แลกเนี่ยวันที่ 27 มิถุนายนนะครับตรงนี้ก็เก็บกันยาวๆเนาะตรงนี้ไม่งงนะครับถ้าเกิดมีใครงงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ดูเรามาดูหน้าสุดท้ายนะครับของกิจกรรมยูโรนะครับตรงนี้จะเป็นเกมกระดานทอยลูกเต๋าซึ่งคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับมาบ่อยมากๆไอ้กระดานนี้นะแต่ว่าข้อพิเศษของมันก็คือตรงนี้นะครับจะไม่ใช่ดูเด็กแล้วจะเป็นมาร์คเคลาโนที่อยู่ในกระดานนะก็แจกการสะบัดเลยนะผมสำหรับมาร์คเคลาโนรวมถึงมีทั้งตัว 95 ถึงตัว 98 แบบซื้อขายไม่ได้ ก็ตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไปลุ้นรับทางด้านของโทเค็นของ Extra Time ได้อีกนะครับก็เล่นกันยาวๆก็มีทางด้านของ login นะครับเราจะได้ทางด้านของลูกเต๋า20 ลูกแล้วก็ดูโฆษณานะครับ2ครั้งเนี่ยก็ได้อีก20 ลูกนะครับรวมเนี่ยได้40 ลูกนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลในแต่ละรอบเนี่ยเดินครบรอบนะครับ1รอบจะได้เหรียญนะครับ ครบ5รอบจะได้เพชรนะครับครบ10รอบจะได้88ถึง94ครบ16รอบจะได้95ถึง98ซื้อขายไม่ได้แล้วก็ครบ18รอบเนี่ยเราจะได้มาร์คเคลาโน่2ตัวนะครับตรงนี้ก็ทอยไปเถอะครับอย่างน้อยๆเนี่ยตกมาร์คเคก็คุ้มแล้วนะชิวๆตรงนี้นะครับหรือใครจะเก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้สุ่มทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมยูโรนะครับที่เข้ามาในวันนี้ ส่วนหน้าภารกิจนะครับก็จะมีทางด้านของการแจกมาร์คเคลาโน่นะครับก็เล่น challenge นะครับเล่น20 แมตช์ประจำวันบทหลักของยูโรนะครับเล่นคู่แข่งในดิวิชั่น15 ครั้งนะครับเป็นการชนะนะแล้วก็รับแพ็คฟรียูโร15 แพ็คนะครับ login 20 ครั้งทำไปเถอะตรงเนี้ยนะครับพอทำครบ6ภารกิจแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาร์คเคลาโน่กับแพ็คข้อเสนอประจำวันยูโรนะครับมาเปิดกันแบบฟรีๆแล้วก็ภารกิจประจำวันนะครับเราจะได้ลูกเต๋าด้วยนะตรงนี้ก็ใครหาลูกตรงลูกเต๋าเนี่ยก็มาเล่นภารกิจประจำวันตรงนี้ให้มันครบนะครับรวมถึงการหาแต้มนะครับเหรียญหายังไงได้อีกนะครับทัวร์นาเมนต์เห็นผมเหรียญเยอะๆเนี่ย ให้เพื่อนๆมาเล่นทัวร์นาเมนต์ตำนาน World Class มืออาชีพกึ่งมืออาชีพมือสมัครเล่นมือใหม่เล่นให้ครบนะครับครั้งแรกมันจะได้โบนัสนะครับเห็นผมเหรียญเยอะๆเนี่ยผมเล่นตำนาน World Class มืออาชีพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญผมเลยเยอะแล้วก็เหรียญเนี่ยจะหาได้จากการแลกนะครับก็เข้ามาที่แลกเปลี่ยนนะครับก็จะเห็นแต้มการเดินทางนะครับทั้งสองเลยก็จะมีเหรียญพาร์ทนะครับกับเหรียญทางด้านของไอคอน TOTS ซึ่งปัจจุบันตรงนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับยังสามารถเข้าไปเล่นหรือเข้าไปรับเหรียญได้เพื่อเอามาแลกแต้มการเดินทางหรือว่าเหรียญ Journey Point ได้นะครับสำหรับตรงนี้ก็กิจ UCL นะครับเข้ามา แล้วก็เข้ามาที่ไอคอน TOTS นะครับตรงนี้เลย ให้เราเล่นนะครับตรงนี้เขาก็ยังมีให้เล่นอยู่นะก็จะ refresh ทุกๆวันนะใครยังไม่มีเหรียญหรือว่าเหรียญไม่พอต้องการเหรียญเพิ่มแต้ม Journey Point ก็ไปรับมานะครับหรือ นะครับเข้ามาที่แลกเปลี่ยนนะเข้ามาที่คู่แข่งในดิวิชั่นตรงนี้เขาก็มีให้ซื้อได้นะครับใช้แต้ม rank ในการแลกนะก็1ครั้งนะครับใช้200แต้มก็จะได้100เหรียญนะสามารถแลกได้100ครั้งเลยตรงนี้แลกกันยาวๆนะครับใครอยากได้เอาไปสุ่มมาร์คโคงมาร์คเคนะครับที่มันได้มาร์คเคเยอะๆนะก็เอาเหรียญจากตรงนี้ไปแลกได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการหาเหรียญนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมข้างในเอาแล้วก็มาดูที่แลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้แลกเปลี่ยนมาร์คเคลาโนนะครับแต้มที่ใช้เนี่ยก็จะน้อยลงนะก็จะเป็น450นะก็บริหารดีๆนะครับรวมแต้มยังไงก็ได้ให้มันถึง450แล้วก็แลกนะก็ตรงนี้เนี่ยมันจะหมดอายุภายใน7วันนะครับเหมือนจะ refresh หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่มันเขียนว่าหมดอายุภายใน7วันก็แลกไปเลยครับ2ตัวนะตรงนี้ก็ใครมีอะไรเหลือเนี่ยก็แลกไปเลยนะครับแล้วก็จะมี94ถึง98นะครับ94ถึง99ตรงนี้ก็คล้ายๆ TS นะครับแล้วก็จะมีไฮไลท์ประจำวันตรงนี้เป็นการแลกโทเค็นนะครับสามารถใช้นักเตะซื้อขายไม่ได้นะครับแลกได้ด้วยนะก็ตามนี้เลยนะ400ถึง500เนี่ยจะใช้ over 96นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น1ถึง3โทเค็นเนี่ยก็ใช้ตัว80นะก็แลกได้ยาวๆนะครับมันจะ refresh ทุกๆวันนะก็ใครที่มีตัวเยอะๆเนี่ยก็ให้มาแลกให้ครบนะครับก็อย่างผมเนี่ยมีเมนดี้มีวลาโฮวิกนะครับก็จะแลกให้มันครบไปนะจากนั้นเนี่ยแลกแล้วเอาแต้มไปทำอะไรนะครับเข้ามาดูหน้าหลักตรงนี้นะครับมันจะมีต่อเวลาพิเศษหรือ Extra Time นะครับ Extra Time ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอามาแลกหรือเอามาซื้อนะครับเอามาสุ่มตรงนี้ได้ก็ 6,000 เนี่ยโทเค็นเนี่ยเราจะสามารถสุ่มตัว top 50 ในร้านค้าได้นะครับถึง4ใบนะครับจาก1ถึง4เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากได้ตัวอะไร1ใน4นี้รวมถึง top 500 ด้วยนะครับ top 500 เนี่ยก็จะใช้ 1,200 แต้มนะครับในการแลกเนาะก็จะสุ่ม1ถึง5ใบนะครับแล้วก็มาเลือกกันอีกทีว่า1ถึง5ใบเนี่ยมีตัวอะไรดีๆบ้างเราสามารถเลือกได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะส่วนต่อมานะผมเป็น Star Pass นะก็ใครอยากเติม pass นะก็ไปเติมได้ที่เพจ WP Shop ได้เลยนะผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยไร้ refund นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนทักไปที่เพจ WP Shop ได้เลยนะก็รับบริการเติม pass ตรงนี้อยู่ใครอยากได้เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับแลมพาร์ดตัวนี้4ดาวด้วยใครเป็นแฟนเชลซีเนี่ยก็ห้ามพลาดนะครับสำหรับแลมพาร์ดตัวนี้นะ ก็ อยากให้ดู stat คร่าวๆแล้วกันนะครับ Work rate ปานกลางปานกลางนะครับ ซ้าย 4 ขวา 5 4 ดาวนะครับ พลังงาน 4 หลอดครึ่งนะก็เล่นได้นะครับ แต่ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้น คนแห่ไปปิด pass กันหมดแล้วนะครับ ก็ถามว่าขายออกไหมถ้าดักดีๆขายออกนะครับ 50 ล้านชิวๆตรงนี้เนาะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Star Pass แล้วก็กิจกรรมเก่านะครับ อย่าง Team of the Season เนี่ย ก็จะมีให้เล่น 7 วันสุดท้ายหรือว่าสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ สนามแข่งขัน ใครยังไม่แลกมาร์เคในสัปดาห์นี้เนี่ย แนะนำว่าให้มาเล่นด้วยนะครับ มันคือสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะได้มาร์เคลาโนอีก 1 ตัวนะ ก็แนะนำว่าอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะผมทั้งหมดทั้งมวลถ้าตกหล่นยังไงก็ต้องขออภัยด้วยก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะผมรอติดตามกันเอาไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ